สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ หรั่งนะฮะจากช่อง Chevrolet Update Promotion Channel นะครับ ทางช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อได้ก็คือทาง Facebook Fanpage Chevrolet Update Promotion นะครับ ก็เช่นเคยครับ พบปะกันแบบนี้มีอย่างเดียวนะครับ ก็คือการส่งมอบรถเนี่ยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมสาขารัตนาธิเบศร์นะครับ อันนี้คือรถ ที่มาลงพร้อมที่จะส่งมอบลูกค้าก่อนสงกรานต์นะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้คือรถมาลงเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งมอบรถยนต์เชฟโรเลตหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น X-CAB LT กับรุ่นกับสีขาว แล้วก็รุ่นที่ขายดีที่สุดของเชฟนะตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาชมคันที่ผมจะส่งมอบคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือลูกค้าทำงานอยู่ที่ตึกใบหยกนะครับ ก็คืออยู่ต่างจังหวัดแต่มาทำงานที่กรุงเทพนะครับ ก็คือทะเบียนบ้านต่างจังหวัด แล้วก็ออกรถที่กรุงเทพได้ไม่มีปัญหานะครับ เคสนี้ลูกค้าดาวน์ 20% ใช้เงินออกรถเพียง 60,000 บาท เดี๋ยวผมพามาชมว่า 60,000 บาทกับการดาวน์ 20% มีของแต่งของแถมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพามาชมเลยครับ นี่ครับคันนี้ผูกโบสีแดงนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบคันนี้ครับ อันนี้ก็คือรุ่น X-CAB LT นะครับ การตกแต่งคันนี้ก็คือได้เปลี่ยนจากโลโก้สีทองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำให้นะครับ อันนี้ตามที่ลูกค้าขอเลยฮะ ก็คือเปลี่ยนให้เลยนะครับ ไฮไลท์จะอยู่ที่ล้อครับ รถจะสวยไม่สวยจะเท่ไม่เท่อยู่ที่เนี่ยครับ อันนี้ก็คือล้ออะโตมิกนะครับ รัดด้วยยาง 245 45 18 แล้วก็กดหน้าลงมา 1 นิ้วนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็การขับขี่ที่ไม่กระด้างนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ติดตั้งฟิล์ม อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์ม 60% นะครับ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านในมีกล้องหน้ารถให้นะครับ นี่เรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังก็คือใส่ล้อ อะตอมิกเหมือนกันนะครับแต่ด้านหลังรัดด้วยยาง255 255 45 18เพื่อความสวยงามก็คือกดลงมา2นิ้วนะครับ ก็ขับไม่ค่อยกระด้างเท่าไหร่แล้วก็ล้อไม่ล้นเท่าไหร่ฮะนี่ฮะดูฮะเนี่ยล้อจับพอดีกับซุ้มพอดีครับนี่ครับ คันนี้ก็คือลูกค้าเน้นใช้งานนะครับเน้นแบบ แต่งสวยหน่อยแต่ไม่ค่อยแบบซิ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วก็เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ให้แล้วก็รีวิวการรับรถของลูกค้าวันนี้นะครับ โอเคครับ เราต้องคอยระวังอย่างเดียวเวลาจะขึ้นเนินอะไรแล้วโหลดแต่ผมโหลดให้คุณไม่เยอะโหลดแค่นิ้วเดียวมันขับสบาย
ใช่ทางสวย
สวยไหม
ถ้านี่ก็ไปมาลำบากถ้ามันเตี้ยตัวเลย
อย่างเงี้ยขับต่างจังหวัดได้สบายครับ อันนี้รอขยับ9 โมง โอเค จะลองสตาร์ทลองดูได้ไหมหรือว่าทีเดียวเลย
เดียวอะไรก็ได้พี่
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ลูกค้าได้เซ็นไฟแนนซ์เซ็นเอกสารทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับทั้ง เอกสารใบรับรถแล้วก็อธิบายการใช้รถเอกสารต่างๆนะครับก็คือรถคันนี้ก็คือรับประกัน3 ปีแสนโลนะครับก็คือเป็นรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็จดเป็นป้ายทะเบียนของกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนก็พูดคุยทำความรู้จักกับลูกค้าเนาะถึงกับประสบการณ์การซื้อรถคันนี้นะครับก็คือเป็นรถคันแรกของเขาด้วยว่า ลูกค้าเขารู้สึกแบบไหนยังไงบ้างนะครับสำหรับการ ซื้อรถคันนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับนี่คือ นี่ หนุ่มสาวคู่นี้กับการซื้อรถคันแรก ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับ
<laughs> ผมถามคือซื้อยากไหมครับ
ก็ไม่ยากนะครับง่าย
ไม่ยากเนาะแต่ตอนแรกเรากังวลมากกว่า
สะดวก ครับผม
ว่าจะจัดผ่านหรือเปล่า
ใช่
เพราะ รถคันแรกเนาะเป็นผมก็ตื่นเต้นอ่ะ
ครับผม
เรายิ่งการทำไฟแนนซ์แบบนี้ด้วย คือหนึ่งก็คือเราไม่ได้เคยเห็นหน้ากันเลย ก็แค่ ส่งเอกสารพูดคุย แล้วก็ส่งเอกสารมาให้ไฟแนนซ์พิจารณาอันนี้คือเป็นอีกช่องทางใหม่เลยนะ
ครับ
ที่จัดไฟแนนซ์ตอนนี้แล้วเป็นช่องทางที่รวดเร็ว แล้วก็ คือปลอดภัยอ่ะไฟแนนซ์ไม่ผ่านคุณก็ไม่ต้องวางเงินจอง
ครับ
ลูกค้าก็ไม่ต้องเสี่ยง พูดตรงคือความเสี่ยงมันมีผมก็ไม่รู้หรอกแต่ผม ไม่เคยทำแบบนั้นอยู่แล้ว นะครับก็คือขั้นตอนแรกก็คือส่งเอกสารมาเนาะ
ครับผม
ขั้นตอนแล้วก็ ส่งมาพิจารณาไฟแนนซ์ผ่านผมก็โทรแจ้งลูกค้าไปนะครับ ลูกค้าก็บอกให้ลูกค้าเลือกล้อเลือกลาย และกำหนดวันรับรถ
ครับผม
กำหนดเสร็จก็ทำเรื่องจองเข้ามา แล้วก็กำหนดวันรับรถวันนี้
ครับ
โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาเลยแค่เดินทางมารับรถวันนี้แค่นั้นเองเพราะลูกค้าทำงานอยู่กรุงเทพแค่นั้นเองนะครับ
ครับผม
ก็เหมือนกับตอนนี้ก็เหมือนลูกค้าก็แชร์ประสบการณ์การซื้อรถแค่นั้นเองเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะมองว่า มันจริงได้จริงหรือเปล่ามันน่ากลัวอะไรไหมเพราะบางทีเขาคิดว่าอยู่ที่ไหนต้องไปซื้อที่นั่น การซื้อรถอ่ะแต่จริงๆไม่เกี่ยว
สะดวกดีครับ
อย่างนี้ก็คือเราสามารถเอารถไปเข้าที่ไหนก็ได้เพราะหนึ่งเป็นรถใหม่ป้ายแดงรับประกัน3 ปีอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่ เลือกผมเพราะว่าเซลล์มีเป็นร้อยเป็นพันเลย อัน <laughs> นี้เลือกผมนี่ผมดีใจมากแล้วก็เลือกเชฟโรเลต
ครับผม
เพราะทางเลือกรถใหม่ป้ายแดงมันมีเยอะ แต่เชฟโรเลตก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่วัยรุ่นชอบ <laughs> เราก็เป็นอีกหนึ่งวัยรุ่นที่ชอบในผลิตภัณฑ์ของเชฟนะครับ ก็ ลูกค้าอาจจะเขินนิดนึง ไม่ <laughs> เป็นไรครับก็คือลูกค้าเขาออกรถได้จริงแล้วก็ที่สำคัญลูกค้าเคสนี้ดาวที่เท่าไหร่นะครับผ่านดาวที่
ดาว 60,000ครับ
60,000เนาะ
ครับผม
ก็คือดาว 20%
20% ครับ
ใช้เงินออกรถเพียง 60,000แล้วก็ยืนยันว่าได้ของแถมตามที่แต่งเลยเนาะ
ครับผม ครับผม ได้ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างได้ตามที่ผมแต่งให้ลูกค้าเลยแล้วลูกค้าเป็นคนดีไซน์เองด้วยนะคันนี้ ผมแค่มีหน้าที่ทำรถตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ โอเคครับจบแค่นี้เนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคครับเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ครับคอยติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้สำหรับคลิปนี้นะครับครับผม โอเคครับขอบคุณครับ มีอะไรก็โทรหาได้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ ป้ายแดงนะครับแต่งซิ่ง กับ รุ่น X-CAB LT นะครับตอนนี้ลูกค้าเดินทางกลับที่พักแล้วนะครับก็คือลูกค้าทำงานอยู่แถวตึกใบหยกครับที่ตึกที่สูงที่สุดของประเทศไทยครับ นะครับก็คือลูกค้าดาว 20% ใช้เงินออกรถเพียง 60,000 บาทนะครับ ของแต่งของแถมตามคลิปที่ลงเลยครับ แล้วก็รายละเอียดเคสนี้นะครับคือลูกค้า ก็คือดูผ่านช่องทางโซเชียลก็คือทาง Facebook YouTube การจัดส่งเอกสารก็คือส่งทางไปรษณีย์มาให้นะครับไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติก็เลือกล้อเลือกลายแล้วก็ค่อยทำเงินจองนะครับก็คือ เสร็จสิ้นสำหรับกระบวนการส่งมอบรถวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจเงื่อนไข แล้วก็วิธีการออกรถแบบนี้รบกวนลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางก็มีหลากหลายครับทั้งทาง ช่องทาง LINE นะครับ Facebook หรือว่า YouTube นะครับลูกค้าสามารถ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าต้องการทราบข้อมูลตรงไหนนะครับเดี๋ยวทั้งผม จะเข้าไปตอบให้นะครับทุกช่องทางนะครับหรือว่าจะสะดวกโทรมาก็โทรมาตามเบอร์โทรที่แปะไว้ตรงนี้เลยครับเบอร์โทรนะครับลูกค้าโทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดตรงไหนนะครับกดตรงนี้เลยฮะนี่ฮะตรงหน้าผมนะฮะตรงนี้เลยนะครับโลโก้สีเหลืองตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับผม คอยพบกับ EP ต่อไปกับการส่งมอบรถยนต์คันต่อไป กับโปรโมชั่นป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ